ไม่ให้ตกน้ำ ไม่เมื่อกี้วิ่งลองวิ่งดูปึ๊กตกวิ่งแบบขึ้นไปนึกว่ามันนึกว่า
เออต้องต้อง เราวิ่งสวนกัน ก๊อฟ เราวิ่งสวนกัน
นึกว่ามันประสานกันละ
เขาวิ่งมาชนนั่นนะ อ่าโอเคโอเคอันดับแรกเนื้อกับเห็ด
อ๋อ
เนื้อกับเห็ดส่งมาเลย
เห็ด เนื้อ โอเค ทีนี้เดี๋ยวตั้งวิ่งไปก่อนเดี๋ยวขอมือนี่ ตั้งวิ่งไปแล้วเดี๋ยว
อ๋อมันจะมีจังหวะปุ๊บแล้วก็เนี่ยวิ่งไปวิ่งกลับหันมาไม่ทันละ
ไอ้ก๊อฟเอามาดิไปหยิบมาดิหยิบหม้อมาเออ เดี๋ยวก๊อฟไปแล้วเดี๋ยวก๊อฟกลับเลยนะ
เออ
สปาเกตตี้วางไปเลยอ๋อเออก็ได้ก็ได้
มันต้องมา
มาเอาแค่จานก็ได้ไง
เนี่ย
เอ้าทำไมกูเดินไม่ได้เมื่อกี้ ติดอะไรวะ
เอา
นี่ไงแม่งตกน้ำแม่งตกโคตรง่ายเลย เฮ้ย ไม่เป็นไร เฮ้ยตั้นทำไมเดินไม่ได้
หม้อให้ก๊อฟมาวางพื้นก็ได้
ไอ้ตั้นทำไมนิ่ง
ตั้นอยู่ตรงนี้
เลย
อ่าแม่งไม่ทันละ แต่โยนไม่ได้ด้วยนะ
ไม่ได้อันนั้นไม่ได้
ทำไมกับเทศกัน
แล้วก็เห็ดแล้วก็เห็ดแล้วก็เห็ด
เห็ดอยู่ในจานแล้วเห็ดอยู่ในจานแล้วไง
ไม่ใช่เอาเอาถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เอาเห็ดก่อนเห็ดก่อน
ไอ้ห่าเอ้ยแม่งล่วงทุกทีเลยวะ
ไม่ทันไม่ทัน ไม่ทัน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 
แม่งมามาฝึกเดินตรงนี้กันดีกว่า
ตั้นไปเลยตั้นไปเลยเดี๋ยวพี่ล้างเอง
โอเคโอเคโอเคไปไปไปไม่ทัน
ดูตรงโซนนี้ให้
เอ้าแล้วทำไมไปเกิดตรงนั้นอ่ะโอ้ โอเคโอเคกราฟไอ้กราฟอยู่ที่ผัดอยู่ไอ้กราฟอยู่สับกับเตาตลอดเลยไม่ไม่งง
เออเออ
ไอ้ก๊อฟต้มตอนตี้อย่างเดียวเดี๋ยวตั้น
แต่ล้างจานด้วย
มะเขือมะเขือมะเขือตั้นช่วยตอนนี้ตั้นต้องช่วยไอ้กราฟละ
เสร็จละอ่าสปาเกตตี้
เสร็จเนื้อเนื้อเนื้อต่อไปเนื้อเนื้อ ไอ้ก๊อฟต้มข้าวอย่างเดียวไอ้ต้มต้มเส้นอย่างเดียวก็ได้
เออเดี๋ยวเราช่วยสับด้วยเออ เนื้อเนื้อเนื้อไว้ไหน เฮ้ยมะเขือ
วางจานเลยก๊อฟลงจานได้เลย
วางวางดิวางวางวาง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมา
เฮ้ยเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กราฟเนี่ย
เอ้า
ไม่เสือกกดพร้อมกันมันก็เลยเข้าจาน
สปาเกตตี้กับเนื้อ
สปาเกตตี้อะ
เนื้อเนื้อ
ไม่มีใครต้มสปาเกตตี้เลยทีนี้
เอ้าทำไมมันมันวางไม่ได้วะ เฮ้ยสปาเกตตี้ไม่ไม่สุกเหรอวะ
ยังไม่ได้ต้มไง
อ๋อยังไม่ได้ต้ม
เฮ้ยอันนี้ถูกแล้วนี่หว่าโอเค เอาเอาไปอยู่หม้อเดียวกันเดเอออยู่โซนเดียวกันเดี๋ยว
สปาเกตตี้มีจานไหม
เอ้าจะเสิร์ฟบังบังทางอีก ไปเห็ดเห็ด
เทศเทศ
เอาสปาเกตตี้เห็ด
สปาเกตตี้อยู่นี่ละสปาเกตตี้อยู่นี่ละ
เอาจริงๆอ่ะเราเล่นกันผิดหรือเปล่าไอ้ถ้วยอ่ะหม้อไม่ต้องโยนเลยเอาจานไปเสิร์ฟเอาเอาจานไปรับเอา
ชินกับการไปเอาของเลย
เออเอาจานไปรับเอา
เป็นอย่างนี้มาตลอดเลยโอเคโอเค ก็คือเอาจานรวบทุกอย่างใช่ไหม
ใช่เอาจานรวบ
เดี๋ยวนะอันนี้จานไว้ฝั่งไหนฝั่งฝั่งนี้
จานไว้ฝั่งนั้นถูกแล้ว
ก็คือตอนนี้เห็ดใส่อย่างนี้เหรออ๋อก็คือเอาจานมาเก็บเก็บเสร็จก็คือวิ่งไปเอาเส้น
เออเอาจานไปรวบทุกอย่างเอา
อ่าเดี๋ยวลวกสปาเกตตี้อย่างเดียวแล้วกัน ต้องหม้อขึ้นมาตรงนี้วะ
เห็ดเห็ด
แล้วก็เสิร์ฟโอเคอย่างนี้รู้ละรู้ละงานละรู้ละ
เห็ด
ต้องการอะไรบอกเดี๋ยวช่วย ต่อไปเห็ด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  เห็ดอยู่ไหนวะ
แม่งลวง
เห็ดหาย เห็ดเห็ดอยู่ไหน
โยนเห็ดมาหน่อย โยนเห็ดเลย
นี่นี่เห็ดอยู่นี่
โยนเห็ดมาหน่อย
อ่ะ
เห็ดแล้วก็มะเขือ แล้วเดี๋ยวตั้นเอาจานกลับไปโอเค แล้วเดี๋ยวตั้นเก็บเองเออ แล้วเดี๋ยวตั้นเก็บเอง
อ่ะละมะเขือ
ก็คือเห็ด อ๋ออันนี้ด้วยนี่มะเขือเห็ดโอเคตั้นเสิร์ฟอันนี้ ต่อไปมะเขือมะเขือต่อไปมะเขือ
มะเขือมีแล้ว ต่อไปเนื้อ
โอเคโอเคโอเค
เนื้อครับโยนไปละ
สุกแล้ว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 ออกก่อน เอ่อมะเขืออยู่ไหนมะเขือมะเขือ มะเขือมะเขือ เดี๋ยวตั้นวิ่งเสิร์ฟเองวิ่งเสิร์ฟเองวิ่งเสิร์ฟเอง
ก็เนื้อ
แล้ววิ่งเอาจานกลับไปล้างด้วย
อืม
โอเคโอเค
ขาดอะไรอีกสปาเกตตี้สุกอยู่แล้วตอนนี้ฮะถูกไหม
ในก๊อฟก็คอยดูเมนูอ่ะ
เออ
ไปเนื้อโอเคส
เนื้อเนื้อฝั่งนู้น
ปาเกต
อะไรมันติดติดติดสปาเกตตี้อยู่ฝั่งข้างบนมารับได้เลย
สปาเกตตี้อยู่ไหนสปาเกตตี้
นะครับลวกสปาเกตตี้ต่อสปาเกตตี้ทุกอย่างอยู่ข้างบนนะ
เฮ้ย
ขาดอะไรบ้าง กุ้ง
บ้านล้างก่อน ทิ้งปะวะ
กุ้งปลา
ถูกแล้วเหรอไม่ใช้ อ๋ออันนี้ด้วยเหรอ
อ่าทัน
โอ้แปดร้อยเลยวะ
แปดร้อยผ่านแล้ว
ทันดิ
ไม่ผ่านได้ไงเนี่ย โอ้นี่ขนาด fail ไปอันนึงด้วยนะเนี่ย
อื้อหือ
แล้วไม่ได้ผ่านธรรมดาผ่านอย่างหรูเลย
<laughs> ผ่านอย่างหรู